โอเคกลับมาแล้ว โอเค ก็นี่คลิกขวามาเลยเห็นไหม ปิด show more เรียบร้อย นี่อยู่บนด้วย เปลี่ยนได้ด้วย ปิดเครื่อง Restart เอ่อทำอะไรได้อีกนะ ใส่ภาษาไทยได้ นี่ เปลี่ยนชื่อก็ได้ ภาษาไทยได้ ปิดเครื่อง อันนี้ restart แก้เป็นภาษาไทยได้นะ แก้ดีกว่า แค่นี้ เห็นไหม Restart ปิดเครื่อง กดนี้ไปเลยนะ แค่นี้เสร็จ แล้วจะเอาอันนี้กลับมายังไงใช่ไหม กลับให้เป็นเมนู show more เหมือนเดิม อ่ะ ผมบอกวิธีกลับไว้ จำไอ้เมื่อกี้นะ เออเมื่อกี้ เมื่อกี้ นี่ ให้เราก๊อปไปเหมือนเดิม ไปวางเหมือนเดิม ก๊อปไปถึงหน้านี้ ก๊อปไปถึงนี่นะ ดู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  ก๊อปไปถึงนี่ ก๊อปปี้ วางตรงนี้ วาง มีไหม เดี๋ยวนะ วาง ไม่ได้ มันต้องมีดิ เอ่อ ก๊อปนี้ ก๊อปแค่นี้ อ่ะ เจอ นี่ นี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวผมแยกไว้ นำ นำกลับมาเหมือนเดิม นี่ เอ่อ เอาเว้นวรรคหน่อย นี่ แค่นี้ เอ่อ เดี๋ยวว่ากัน ลบตัวนี้ เท่านี้เมนูกลับมาแล้ว ถ้าอ่าเดี๋ยวลบ ลบมันเห็นผลเลยนะ อ่าคลิกขวา คลิกขวา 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 มันคือขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าลบไปปุ๊บ แค่นี้กลับมาแล้ว นี่เห็นไหม show more กลับมาแล้ว กลับมาเหมือนเดิม โอเค เอาใส่ก็ ใส่ที่แล็ก เอ้ย รี register ไป อยู่ไหน ก็อันนี้ดิ ไม่ใช่ ใส่ที่ Command พูดผิด ไปที่ Command Run as วาง โอเคละ ใส่แล้ว มันยังไม่มาต้องรีเครื่อง รีเครื่องก็กลับมา โอเค จบ ขอบคุณครับ เก็บไว้ดูเองด้วย น่าจะเข้าใจ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เดี๋ยวมันกลับมาเหมือนเดิม อันนี้ถูกแล้ว แต่แค่ว่า อ๋อ มันไม่ได้ลบ อันนี้ นี่กลับไป ลบ ลบชื่อนี้ หาชื่อนี้ ลบชื่อนี้ กลับมาเหมือนเดิม โอเค อันนี้ลบไป นี่ไม่เกี่ยว อันนี้ใช้ไม่ได้ มันไม่กลับ ทำไม่ได้ โอเค ตามนี้ เนี่ยผมจะให้ไปด้วย พร้อมกับคลิป แล้วก็รูป เนี่ย เผื่อเอาไปเปลี่ยน Icon อ่า ถ้าผมอยากจะเปลี่ยน ตอนนี้ Icon มันอยู่ยังไงนะ ดาวกับ Restart Restart เป็น X อันนี้ก็ทำขึ้นมานะ คำสั่งเดียวกัน แต่แค่ว่าเอาออกมาเป็น Icon เอ่อ เอาไปที่ Regis ตัวนี้มันหาอันนี้อยู่ใช่ไหม ไม่ยาก ไปหา เอาอันนี้ไปหาดิ นี่ ตรงนี้เลย เจอแน่นอน เห็นไหม เจอแน่ เออ เราจะเปลี่ยนอะไรดีอะ เปลี่ยน เปลี่ยน Restart X อ๋อ นี่เป็น เป็นรูปอื่น เป็นรูปอะไรดี Restart Restart อันนั้นเป็นดาวแล้วใช่ไหม ให้รูปอะไรก็ได้นะ ความจริงไม่ต้องคิดมาก เอาเป็นรูป อืม นี่ว่ะ สองสามเก้า เป็นรูปผีเสื้อ คลิกที่ไอคอน เปลี่ยนเลขข้างหลัง สองสามเก้า โอเค ดู เปลี่ยนง่ายๆ แค่นี้ จบ แค่นี้ครับ จบ อันนี้ให้ไป สองไฟล์นี้ให้ไป แล้วก็ควบคู่กับดูวิดีโอ น่าจะได้หมดอะ แล้วก็มีทำไอคอน น่าจะไม่สอนอะ เพราะว่ามัน มันแค่เนี้ย อะ ทำไอคอน new เอ่อ shortcut ปิดไปครับ save new shortcut เอาคำสั่งไปใส่ นี่ไง restart shortcut อ่ะ restart ดีกว่า copy restart ไปใส่ตรง shortcut วาง แค่นี้ เป็น restart ได้แล้ว เปลี่ยนไอคอนก็ง่ายๆเลย เออ อย่า double click double click กูไปเลย เปลี่ยนไอคอนง่ายๆเลย ไปที่ property นี่ change icon นี่ได้ change icon restart ตื้อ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 เมื่อกี้เราเอารูปผีเสื้อ ผีเสื้อ โอเค จบ Restart ปุ๊บไปเลยเนี่ย ถ้าจะมาใส่ตรงนี้ก็แค่ดึงมา แต่เราอย่าลืมนะ เอาออก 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 นี่ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว โอเคครับ